สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของเตยนะคะ กับ Pick a Card ในหัวข้อที่มีชื่อว่า ข้อความจาก soul ของคุณถึงคุณในตอนนี้นะคะ soul ก็คือจิตวิญญาณหรือตัวตนภายในของคุณประมาณนั้น ก็เป็นการเล่นแบบ general reading เป็นการเล่นแบบพลังงานรวม อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลย วันนี้มีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 ใบค่ะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 และใบที่ 3 ใช้ sense ใช้ intuition ของคุณในการเลือกหน้าไพ่ที่สะดุดตาคุณมากที่สุด เมื่อเลือกได้แล้วคลิก time stamp ด้านล่างเพื่อรับฟังคำทำนายของหน้าไพ่ที่คุณเลือกได้เลย หวังว่าทุกคนจะมีความสุขและ enjoy กับทุกคำทำนายที่เตยอ่านให้ทุกคนฟังนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 1 มาดูกันว่าข้อความจาก soul ของคุณถึงคุณในตอนนี้คืออะไร ก็ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนาย มาเช็คพลังงานของคนที่เลือกไพ่ใบที่ 1 กันก่อน ถ้าพลังงานตรงนะคะ ฟังต่อถ้าไม่ตรงอาจจะต้องเลือกไพ่ใบใหม่ หรือว่ารอเล่นในหัวข้อถัดไป ไพ่ใบนี้จะอ่านประกอบนะคะ อ่านประกอบคำทำนายของคุณนะ มาเช็คพลังงานของคนที่เลือกไพ่ใบที่ 1 กันก่อน Happy Family อู้ ไม่ใช่นะจ๊ะ Victory อ๋อ ชีวิตดีๆเหรอ <laughs> ชีวิตดีๆของคุณเหรอ <laughs> เหรอออกแนวแบบก็ชีวิตคุณก็ perfect ดีนี่ ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนะคะ ก็คุณน่าจะได้ลงตัวนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ หรือว่ามีครอบครัวที่อบอุ่น หรือคุณอาจจะพึงพอใจกับชีวิตของตัวเอง ในสิ่งที่รายล้อมคุณด้วยผู้คนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับเขาแล้วคุณมีความสุข และพวกเขาเมื่อมีคุณก็มีความสุขเหมือนกัน ในเรื่องของการงานการเงินก็ดูเหมือนกับคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ได้มีอะไรขาดตกบกพร่อง คุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตตามหัวใจ ตามสัญชาตญาณ ตามความรู้สึก และใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงอยู่แล้ว ก็พลังงานดีขนาดนี้ แล้วก็มาดูกันนะคะ ถ้าตรง ถ้าพลังงานคุณตรงนะ ถ้าพลังงานคุณตรง ถ้าใครที่เป็นพลังงานที่ไม่ใช่อย่างที่พูดไปนะคะ เลือกไพ่ใบใหม่เลยนะ พอคนที่เลือกไพ่ใบที่1ก็ดูดีนี่นะ ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรอะ ขอดูหน่อยว่า โซของคุณอยากบอกอะไรถึงคุณในตอนนี้คะ โซของคุณอยากบอกอะไรถึงคุณในตอนนี้ ดู เป็น The Emperor ที่ ดูคลั่งรักอยู่นะ ขอดูหน่อย อู้ อู้อะไรเก่งอ่ะอู้อะไรเก่งจังเลย จริงๆแล้วนะคะ soul ของคุณเนี่ยอาจจะอยากบอกกับคุณว่าแบบขอบคุณที่คุณใช้ชีวิตมาอย่างดีมากๆขอบคุณที่ทำตามหัวใจขอบคุณที่ทำได้เติมเต็มจิตวิญญาณของตัวเองขอบคุณที่พาชีวิตของตัวเองมาถึงณวันนี้และเป็นคนแบบที่คุณเป็น มันไม่มีอะไรเลยที่คุณขาดตกบกพร่องในชีวิตของคุณในการที่ถือกำเนิดเกิดมาและได้ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำและเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นและได้รับประสบการณ์ที่มีค่าต่างๆรวมถึงณสถานการณ์ปัจจุบันที่คุณเลือกหันกลับมาสู่ภายในหรือการ connect กับ soul ของตัวเองได้อย่างแท้จริงว้าว เป็น message ของการแบบ ขอบคุณ แล้วก็ส่งความรักส่งความปรารถนาดีให้กับ ตัวคุณอยู่เสมอ แต่มีความรู้สึกว่าไม่ว่าคุณในตอนนี้จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนบางคนอาจจะเป็นโสดก็ได้นะคะบางคนอาจจะลงตัวกับคู่แล้วมีครอบครัวแล้วหรือว่าลงตัวกับความสัมพันธ์ที่มีอะไรก็ตามแต่แต่ว่าคุณก็มีความสุขจากภายในของตัวเองอย่างเรียบร้อยแล้วความสัมพันธ์ของคุณกับ soul ของคุณ คือ เอาง่ายๆคือคุณไม่ได้ขาดการเชื่อมโยงกับ soul อ่ะคุณมาทางของการ connect กับตัวเองอยู่ตลอดเวลารวมไปถึงการที่คุณแบบค่อยๆนะคะจำ soul ของตัวเองได้เรื่อยๆหรือรู้ตัวรู้ตนรู้ว่าตัวเองเป็นใครรู้ว่าต้องทำอะไรแบบไหนแล้วคุณก็ใช้จิตวิญญาณของคุณในการนำทางเพราะว่า soul ของคุณรู้ดีกว่าใครโอ้ก็เป็น message ที่เหมือนกับ อยากจะตอกย้ำว่า คุณมาถูกทางโคตรๆแล้ว แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำตามแบบของใคร สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้เลย เพราะว่า soul ของคุณเนี่ย เขาเองก็ได้รับการเติมเต็มจากการกระทำของคุณ เพราะอะไร คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งแต่มีความรู้สึกว่า คุณมีชีวิตในแบบที่คุณต้องการเรียบร้อยแล้ว คุณอยู่กับคนที่คุณรัก ทำงานที่คุณรัก และมีชีวิตที่ใช่ในแบบของคุณ ไม่ได้มีอะไรที่ soul อยากจะบอกหรืออยากจะย้ำเตือนอะไรไปมากกว่า ทำตามหัวใจของคุณต่อไป ทำตามความปรารถนาของคุณต่อไป คุณมาได้ไกลแล้วก็มาถูกทางมากๆแล้ว แบบนั้น ทีนี้มาดูคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ จาก soul ของคุณเลยนะ คำแนะนำเพิ่มเติมจาก soul ของคุณก็คือ โอ้โห โอ้โห คือใช้ชีวิตให้มีความสุขต่อไป <laughs> แค่นั้นเอง ใช้ชีวิตให้มีความสุขต่อไปจากที่รัก แค่นั้นเลยไม่มีอะไรที่ specific หรือว่าต้องพูดอะไรไปมากกว่านี้ คือมันดีไปหมด พูดตรงนี้เลยนะคะ คุณน่าจะเป็นสาย meditation อยู่แล้ว สายทำสมาธิ สายปฏิบัติ สายพลังงาน อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งคุณใช้ชีวิตปกติมาก ไม่ได้มีใครดูคุณออกเลยนะ ว่าคุณเป็นสายไหนนะคะ คุณก็ดูเป็นมนุษย์ที่ใช้ชีวิตอยู่ใน โลกส่วนตัวของคุณ แล้วก็ใช้ชีวิตกับสังคมได้ดีนะคะ วางตัวเป็น รู้ผิดชอบ รู้ หน้าที่ รู้รับผิดชอบ รู้หน้าที่ รู้ตัว รู้ตน แบบนั้นนั่นเอง โซของคุณจึงไม่ได้มีอะไรที่จะต้องสื่อสารอะไรกับคุณไปมากกว่า ให้คุณก้าวไปข้างหน้า ใช้ชีวิตให้ดีขึ้น ดีขึ้นต่อๆไป แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบของคุณ โดยที่คุณไม่จำเป็นเลยนะคะ ที่จะต้องมานั่งสนใจในเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องอีกต่อไป เนี่ยแหละ ข้อความจาก Higher Self นะคะ ขึ้นมาเลยนะ เนี่ยว่าคุณและ soul ของคุณ connect กันอยู่แล้ว เพราะการที่ชีวิตของคุณเนี่ยมาถึงจุดนี้ มาถึงวันนี้ มาถึงณปัจจุบันนี้ มันเป็นเพราะคุณเนี่ยฟัง soul ของตัวเองหรือ connect กับ soul ของตัวเอง แล้วคุณก็เป็นคนที่ around ตัวเองไปด้วยผู้คนที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ connect กับสิ่งต่างๆได้มากขึ้น การ connect กับ soul ของตัวเองแล้วเราก็ไป connect กับ soul ของคนอื่น ไป connect กับธรรมชาติ ไป connect กับสิ่งแวดล้อม สัตว์ อะไรก็ตามแต่ประมาณนั้นเนาะ ที่นี่นะคะ ขอดูหน่อย ว้าว เลข 30 นะคะ 30 แล้วก็ 30 สุดยอดมากเลยนะคะ คุณสามารถ balance ชีวิตทางโลกแล้วก็ทางธรรมไปได้ด้วยกันได้ ไม่มีอะไรไปมากกว่าขอบคุณที่คุณ ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดี แล้วก็เป็นตัวแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่น มันมีแค่นั้นเลยนี่มันเป็น message อะไรนี่ทำไมมันดีขนาดนี้ ทำไมมันดีขนาดนี้ว่าไปนะคะ <laughs> ก็น่าจะครบถ้วนแล้วไม่ต้องพูดเยอะนะคะ มันมีแค่นั้นจริงๆ คือใช้ชีวิตของคุณต่อไปในแบบเนี้ย ในแบบที่คุณฟังเสียงของหัวใจ ฟังสัญชาตญาณ แล้วก็ connect กับตัวเองภายใน เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะ เพราะคุณมาถูกทางแล้ว ก็ไปต่อกับเส้นทางที่คุณเลือกเดินในแบบที่มั่นใจได้เลย ฟังแล้วชอบและใช่นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Super Thanks ให้กับช่องของเตยด้วยนะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 2 มาดูกันว่า soul ของคุณอยากจะบอกอะไรถึงคุณในตอนนี้นะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายมาเช็คพลังงานของคุณก่อน ถ้าพลังงานตรงฟังต่อ ถ้าไม่ตรงเลือกไพ่ใบใหม่หรือว่ารอเล่นในหัวข้อถัดไปค่ะ ก็คนที่เลือกไพ่ใบที่ 2 ไพ่ใบนี้จะอ่านประกอบคำทำนายของคุณนะ อันดับแรกมาเช็คพลังงานของคุณก่อนว่าเป็นอย่างไร พลังงานของคุณเป็นอย่างไรในตอนนี้คะ strategy ดูเหมือนมีเรื่องให้ทำเยอะแยะเต็มไปหมด โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็การบริหารจัดการชีวิต โดยจะต้องใช้ หลายๆอย่างนะคะ ในความสามารถของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการหาเงิน ความสามารถในการคิด หาทำ <laughs> รวมไปถึงความสามารถในการจะต้องบริหารจัดการสิ่งต่างๆรอบตัวด้วย คุณในตอนนี้ดูเหมือนกับว่าจำเป็นจะต้องโฟกัสในเรื่องภาระหน้าที่มากๆๆๆๆๆๆและ ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า ดูเหมือนคุณจะเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัส หรือว่ามีญาณหยั่งรู้มีการ มองเห็นอนาคต หรือเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ใช้สัมผัสที่ 6 อยู่แล้วด้วย อาจจะทำงานในเชิงของการเป็นหมอดู นักโหราศาสตร์ หรือเป็น healer อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ดูเป็น energy ของคนที่ กำลังทำงาน แล้วก็รับผิดชอบหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างในชีวิต จนทำให้มันไม่ได้มานั่งโฟกัสอะไรที่มันเป็น ความยิบย่อยหรืออะไรที่มันไม่ได้สำคัญ มันมีเรื่องสำคัญสำคัญที่คุณไปมองไปทำไปจัดการนะคะ ไปทุ่มเทไปพยายาม แล้วก็ใช้ความสามารถของคุณในการที่จะ ทำให้ทุกอย่างมันออกมาดี คุณเป็นคนที่มีความสามารถหลายเรื่องมาก เป็นนักคิด เป็นนักลงมือทำ แล้วก็มีความเฉลียวฉลาดโคตรๆเนื่องด้วยอะไร เนื่องด้วยว่าตัวคุณนั้นมีการ activate นะคะ activate psychic ability ความสามารถทางจิต รวมไปถึงการ activate ภูมิปัญญาเก่า หรือการเข้าถึง soul ตัวเอง connect กับ soul ของตัวเองได้อยู่แล้ว เป็นผู้ปฏิบัติแน่นอนนะคะ คุณน่าจะอยู่ใน way ของการปฏิบัติทำสมาธิหรือ อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คุณเกิดการ balance หรือเกิดการสมดุลในระดับพลังงาน ทีนี้ถ้าพลังงานของคุณตรง มาฟังกันต่อเลยว่า soul ของคุณ อยากบอก ไม่ soul ของคุณ ข้อความจาก soul ของคุณถึงคุณในตอนนี้เนาะไม่ใช่อยากบอกสิ โอเค ดูยุ่งนะ ดูยุ่งนะคะ พูดเลยคนที่เลือกไพ่ใบที่2คุณดูยุ่งนะคะ ตอนเนี้ย ถ้าคุณไม่ยุ่งนี่ไม่ใช่กองคุณแน่นอน เพราะคุณยุ่ง <laughs> คุณยุ่งอะ soul ของคุณอยากบอกเอ้ย soul ของคุณ ข้อความจาก soul ของคุณถึงคุณในตอนนี้จ้ะ ฮัลโหล soul บอกว่าอะไร รู้ไหม กำลังจะบอก <laughs> พูดรู้ไหมทำไม คือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า soul อยากบอกกับคุณ soul ของคุณนะ อยากบอกกับคุณว่าคุณคือของขวัญของโลกใบนี้ จริงๆ คุณมาเพื่อเป็นของขวัญให้กับผู้อื่น เพราะฉะนั้นมันมีศักยภาพที่คุณเองยังใช้ไม่เต็มที่หรือยังไม่ได้ใช้ อะไรที่คุณคิดแล้วยังไม่ได้ทำ soul ของคุณเหมือนกับ เฮ้ยอย่าลืมดิ อย่าลืมดิ อย่าลืม life purpose ของตัวเอง คือต้องพูดแบบนี้ก่อนว่ามันมี intuition มันมีเขาเรียกว่าการ guideline นะคะ จาก intuition ของคุณแบบคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณต้องเอาความสามารถนี้มาทำอันนี้ คุณจะต้องทำอันนั้น แต่คุณไม่สามารถที่จะทำมันได้แบบทั้งหมดอะหรือบางทีคุณคิดที่จะทำแล้ว แต่คุณไปทำอันอื่นก่อนอะไรประมาณเนี้ยทีเนี้ย soul ของคุณอยากจะบอกคุณว่า มันมีอะไรบางอย่างเนาะที่คุณคิดที่จะทำแล้วคุณลืมมันไปอ่ะ คุณควรจะทำอันนั้นนะ โซอยากจะบอกคุณว่าเฮ้ยคุณควรจะทำอันนั้นนะเพราะว่าอันนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้สถานการณ์ชีวิตของคุณอ่ะมันดีขึ้น คุณมัวแต่ไปทำอะไรก็ไม่รู้ซึ่งคุณยุ่งจริงๆคุณก็ทำในสิ่งที่มันต้องทำนั่นแหละไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่มัน คุณมันมีความสำคัญ ทุกๆอย่างนั่นแหละในชีวิตไม่ได้มีอะไรสำคัญน้อยกว่าแต่ดูเหมือนกับว่าคุณละเลยบางจุดที่มันเป็นจุดที่คุณต้องทำอ่ะคุณข้ามอ่ะคุณกดข้ามไปแล้วอ่ะและมันก็มีอะไรที่ย้ำเตือนคุณด้วยโซของคุณพยายามจะบอกคุณว่าเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ทำอันนี้ดิทำอันนี้ดิอย่าไปเสียเวลาทำอันอื่นที่มันเป็นปลายเหตุแล้วมันทำให้คุณไม่ได้แก้ปัญหาที่แท้จริงในชีวิตของคุณ คุณมีปัญหานะแต่เห็นปัญหาในที่นี้คือมันไม่ได้เป็นปัญหาที่ทำให้คุณทุกข์แต่มันเป็นปัญหาที่คุณจะต้องคอยแก้เนื่องด้วยว่าคุณเองเนี่ยมีอะไรหลายอย่างให้ต้องทำมีอะไรหลายอย่างให้ต้องโฟกัสแล้วมันก็สำคัญทั้งนั้นเพราะอะไรเพราะคุณเองเนี่ยมาพร้อมกับพรสวรรค์สรรสร้างมาพร้อมกับไหวพริบปฏิภาณมาพร้อมกับความสามารถความเก่งความฉลาดความปราดเปรื่องความรอบรู้และสิ่งนั้นถ้าเกิดว่า คุณใช้มันไปอย่างเต็มที่มันจะเรียกว่า พรสวรรค์แต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้มันไปนะคะมันก็จะไม่ได้มีความหมายอะไรเลยกับการที่คุณมีความสามารถนั้นในตัวเอง โซเนี่ยเห็นไหมโซของคุณเหมือนอยากจะตอกย้ำว่าเฮ้ยคุณลืมนะคุณลืมคีย์นะ มันมีบางอย่างที่คุณคิดขึ้นมาได้แล้วคุณไม่ทำและไอ้อันนั้นแหละที่มันเป็นสิ่งที่ คุณต้องให้ความสนใจกับมันนะ จริงๆจริงๆคุณรู้เลยเนี่ยแต่พูดไปคุณต้องเก็ตแล้วว่ามันคือเรื่องอะไร อ๋อโอเคโซอยากให้คุณทำอันนั้นนะทำอันที่ คุณคิดแล้วแต่คุณไม่ทำอ่ะมันจะคืออะไรไม่รู้แต่มันคือ life purpose ของคุณมันคือเป้าหมายของการเกิดมาของคุณมันคือคำตอบในชีวิตของคุณด้วยซ้ำมันเป็นสิ่งที่คุณพอคุณคิดได้คุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยอันนั้นแหละมันเป็นอันที่คุณอยากทำมากที่สุดอะแต่มันอาจจะต้องใช้เวลาหรือเปล่ามันอาจจะต้องใช้ เขาเรียกว่าการทุ่มเทการพยายามหรือความตั้งใจจริงๆหรือเปล่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทำปุ๊บแล้วเกิดผลลัพธ์เลยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ต้องสะสมสะสมสะสมอ่ะแล้วถ้าทำสำเร็จอ่ะมันถึงจะสร้างผลลัพธ์ให้กับคุณแต่ทีเนี้ยด้วยชีวิตของคุณมันมีอะไรให้ต้องบริหารจัดการเนาะคุณอาจจะมีปัญหาในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์การเงินหรือไลฟ์สไตล์ที่มันยังไม่ลงตัวจนทำให้คุณไม่มีเวลาจะไปนั่งสุนทรีในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งนั้นนะคะหรือการที่จะสานก่อให้มัน ออกมาจนสำเร็จอะไรประมาณนั้นเหมือนกับคุณก็ต้องแบบเอาหน้างานก่อนผ่านวันนี้ให้ได้ก่อนแต่นั่นแหละข้อความจากโซของคุณนะคะ ถึงคุณในตอนนี้ก็คืออย่าลืมได้ปะขอร้องอย่าลืมได้ปะอย่าลืมฉันในที่นี้ก็คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายหรือสิ่งที่มันเป็น life purpose ที่คุณจะต้องทำก่อนเลยด้วยซ้ำก่อนที่คุณจะไปทำอย่างอื่นด้วยซ้ำ เพราะว่าอะไร เพราะการที่คุณพยายามที่จะ เอาหน้างานก่อนอะไรประมาณเนี้ยมันก็ทำให้คุณไม่ได้สร้างในสิ่งที่จะช่วยให้คุณไม่ต้องมา แก้ปัญหารายวันน่ะ ขอดูเพิ่มเติมจ้ะ อู้เห็นไหมตอกย้ำมากเลย ตอกย้ำมากเลยว่า มันเหมือนกับคุณซ่อน พรสวรรค์ที่แท้จริงของคุณเอาไว้อะสิ่งที่คุณทำอยู่มันก็เป็นพรสวรรค์ของคุณเนาะแต่มันมีพรสวรรค์ที่แท้จริงของคุณอะที่คุณไม่เอามาทำให้มันเป็นผลลัพธ์หรือเกิดความสำเร็จสักทีคุณปล่อยเวลาให้ผ่านไปหรือคุณอาจจะผัดวันประกันพรุ่งหรือคุณอาจจะเอาไว้ก่อนแบบนั้นน่ะแล้วโซเหมือนอยากจะบอกกับคุณว่ามันถึงเวลาแล้วที่รัก ถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจทำสิ่งนั้นแล้วเพราะสิ่งนั้นมันจะตอบโจทย์ชีวิตของคุณมากๆมันจะทำให้คุณแบบ สามารถแก้ปัญหาที่คุณแก้ไม่จบสักทีหรือทำให้คุณได้พบทางออกที่มันใช่แบบนั้น ขอดูคำแนะนำหน่อยแล้วกันนะ คำแนะนำจากโซค่ะคำแนะนำจากโซของคุณค่ะ คำแนะนำจากโซของคุณค่ะคุณจะต้องมีวินัยมีความมุ่งมั่นแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะต้องทำมัน <laughs> อะไรวะ ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> คือมันเป็นอารมณ์แบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะต้องทำมันนั่นคืออิสรภาพที่แท้จริง วันนี้ แต่ก็เกิด learning เหมือนกันนะคะคือจะแชร์ให้ฟังแล้วกันเนาะมดเนี่ยคือไต่ขึ้นตู้หนังสือเตยชั้นหนังสือเตยอะไรอย่างนี้แล้วเตยก็แบบเฮ้ยทำไมมดมันขึ้นชั้นหนังสืออ่ะมันไม่มีอะไรต้องขึ้นนี่นะเตยก็พยายามจะปัดมดออกปัดมดออกแล้วพอปัดมดออกไปอ่ะมดมันก็ยังขึ้นหน่อยขึ้นเยอะกว่าเดิมอ่ะ คือแต่พยายามปัดมดออกใช่ไหมว่ามันก็ไม่มีอะไรนี่แต่ก็แหวกแหวกดูว่ามันก็ไม่มีอะไรที่ต้องขึ้นนี่นะแบบนั้น ทีนี้แต่ก็ ลองดูใหม่ว่าเฮ้ยทำไมวะสุดท้ายจ้ะมดมันไม่ได้ขึ้นที่ชั้นวางหนังสือจ้ะมันขึ้นขนมจ้ะที่อยู่ ที่ชั้นวางขนมด้วยซ้ำแต่เหมือนเขาไต่อะค่ะเขาไต่เข้าชั้นหนังสือเพื่อที่จะเอาเศษขนมนั้นมาเก็บมั้งอะไรหรือประมาณเนี้ย แล้วเตยก็เลยแบบ ที่แท้ก็ขึ้นตรงนี้นี่เองแล้วพอเตยเก็บขนมของเตยทิ้งจัดการไม่ให้มดขึ้นเรียบร้อยแล้วมดที่ไต่ มากมายก่ายกองก็หยุดเดินเลยหยุดเดินเลยนะมดหยุดเดินเลยมดสลายหายตัวไปเองโดยอัตโนมัติแต่งงมากแต่งงมากจริงๆแล้วเรื่องนี้มันสอนว่าอะไรมันสอนว่าเราพยายามที่จะไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแล้วเหมือนแค่จะเอาตัวรอดไปวันๆแต่เราอะไม่ได้ไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเพราะการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจะทำให้ความวุ่นวายต่างๆนั้นมันหายไป แล้วคุณไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในโหมดเอาตัวรอดไปวันๆคุณสามารถที่จะใช้ชีวิตมั่นคงของคุณได้แต่คุณเลือกที่จะปฏิเสธมันเพราะว่าคุณก็รู้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ทำตามนั่นเองเนาะ อ่ะทีนี้นะคะมาดูกันเพิ่มเติม ได้เปิดสำรับไหนมั้งวะ สำรับนี้เนาะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่เลือกไปใบที่หนึ่งพูดน้อยมากเพราะว่าแบบมันไม่มีอะไรต้องพูดอะไรประมาณนั้นอ่ะ ขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมหน่อยนะ ขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมหน่อย เห็นไหมบอกแล้วคนที่เลือกไพ่ใบที่2คุณมีความสามารถทาง มีสัมผัสที่6จริงๆซึ่งจริงๆแล้วทุกคนมีสัมผัสที่6เนาะแต่คุณมีของเดิมคุณมีของเก่าอะค่ะ คุณสั่งสมมามันมี อะไรที่คุณมีพรสวรรค์ที่จะเอาไปทำได้อย่างแน่นอนแล้วก็ขอให้รู้ว่าถ้าตอนนี้คุณมี partner คุณมีอะไรที่ support คุณอยู่ในตอนนี้เนี่ย มันก็มาเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยมาโฟกัสเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นนะสิ่งต่างๆที่เข้ามาหาคุณในตอนนี้มาเพื่อเอื้อให้คุณโฟกัสสิ่งเนี้ยสิ่งที่คุณยังไม่ได้ทำสักทีด้วยนะคะแล้วก็ soul ของคุณอยากจะบอกคุณว่าการกระทำของคุณนั้นมันจะไม่ได้แค่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแต่มันจะเปลี่ยนแปลงทั้งครอบครัวของคุณแล้วก็คนรอบข้างซึ่งมันอาจจะเป็น life purpose ที่คุณต้องมาทำแบบจริงๆจังๆด้วยนะคะไพ่จะชิดออกมาอีกแล้วนะคะ มันเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับ มันถึงเวลาแล้วอะถึงเวลาที่จะทำสักทีนะคะว้าว ยิ่งคุณสมดุลพลังงานนะคะอยู่คุณแบบปฏิบัติทุกวันคุณทำสมาธิทุกวันคุณดูแลสุขภาพกายใจจิตวิญญาณของคุณทุกวันคุณพร้อมมากๆแล้วที่จะ channel องค์ความรู้คุณพร้อมมากๆแล้วที่จะทำสิ่งนั้นให้มันสำเร็จ คุณไม่จำเป็นจะต้องรู้อะไรล่วงหน้าคุณแค่เริ่มต้นอะได้ปะใช้คำนี้เหรอ <laughs> โซบอกประมาณว่าแบบสมมติเนาะสมมติคุณจะเขียนหนังสือใช่ปะคุณจะเขียนหนังสือแล้วคุณไม่รู้เลยว่าคุณจะเขียนอะไรคุณมีชื่อหนังสือเรียบร้อยแล้วคุณแค่เอามือจดลงไปในแป้นพิมพ์อะค่ะแล้วพิมพ์ มันออกมาเองโอเค feeling นั้นนะคะก็น่าจะครบถ้วนแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2ฟังแล้วชอบได้ใช่ฝากกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดแชร์กดกระดิ่งกด Super Thanks ให้กับช่องของเตยด้วยนะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3พอดีคลิปมันตัดไปจ้ะแต่เปิดพลังงานเรียบร้อยแล้วก็มาดูกันว่าข้อความจาก soul ของคุณถึงคุณในตอนนี้นะคะคืออะไรก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายมาเช็คพลังงานของคนที่เลือกไพ่ใบที่3กันก่อนตรงฟังต่อไม่ตรงเลือกไพ่ใบใหม่หรือว่ารอเล่นในหัวข้อถัดไป โอเคพลังงานของคนที่เลือกไพ่ใบที่3ดูเหมือนกับว่าคุณจะมีบางอย่างนะคะที่ไม่ได้แสดงออกตรงไปตรงมาเช่นไม่ได้ทำตามความรู้สึกมากนักพยายามที่จะเป็นคนที่เข้มแข็งพยายามจะเป็นคนเก่งพยายามจะทำให้ทุกคนภาคภูมิใจพยายามจะ ทำให้ทุกอย่างมันออกมาดีแต่มันเป็น energy ของการพยายามอยู่บนความคิดมากกว่าความรู้สึกเพราะว่าคุณพยายามทุกอย่างเลยเพื่ออย่างอื่น ที่ไม่ใช่เพื่อหัวใจของตัวเอง ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะไม่รู้เหมือนกันถ้าพลังงานของคุณตรงก็ไปฟังต่อเลยว่าโซของคุณอยากจะบอกอะไรถึงคุณในตอนนี้ มี energy ของความเหนื่อยด้วยแล้วก็สับสนไม่แน่ใจไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันใช่หรือเปล่ามันถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่าคุณไม่ได้รู้สึกสบายใจขนาดนั้นแล้วก็ดูเหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะหันกลับมาพัฒนาตัวเองโฟกัสตัวเอง พยายามที่จะแก้ปัญหาของตัวเองแต่เหมือนคุณไม่ได้แก้ปัญหาที่จุดเกิดเหตุหรือที่ต้นเหตุเนื่องด้วยว่าคุณก็ไม่รู้ว่าต้นเหตุอยู่ตรงไหน คุณไม่รู้ว่าคุณมีปัญหาอะไร แต่คุณรู้ว่าคุณในตอนนี้ไม่ได้รู้สึกสบายใจอะไรมากนักนั่นเองนะ มาดูกันว่าข้อความจาก soul ถึงคุณในตอนนี้คืออะไร ข้อความจาก soul ถึงคุณในตอนนี้ โอเค soul อยากจะบอกกับคุณก่อนเลยเรื่องแรกนะ เขาส่งข้อความมาถึงคุณเรียบร้อยแล้ว บอกถึงความจริงในตัวคุณเรียบร้อยแล้ว คุณรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเยอะมาก ๆ แล้วคุณก็รู้มานานแล้วด้วย แต่เหมือนกับว่าคุณไม่ได้ทำในสิ่งนั้น อย่างจริงจังสักทีหรือยังไม่ได้เริ่มต้นทำสิ่งนั้นสักที โซของคุณ อยากจะบอกคุณว่าไม่ว่า ในสายตาของคนอื่นคุณจะเป็นยังไง หรือแม้กระทั่งในสายตาของตัวของคุณเองจะเป็นยังไงก็ตาม คุณเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วก็มีความหมายมากๆ คุณไม่เคยเป็นสิ่งที่บกพร่องหรือว่าไม่สมบูรณ์นะคะ จิตวิญญาณของคุณหรือโซของคุณเนี่ย เชื่อมั่นในตัวคุณมากๆว่าวันหนึ่งคุณจะลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่มันตรงกับหัวใจของคุณสักทีหรือลุกขึ้นมาทำเพื่อตัวเองอย่างแท้จริงสักที เพราะว่าโซของคุณเนี่ย เขารู้ว่าคุณต้องการอะไร โซของคุณรู้ดีกว่าใคร เพียงแต่ว่าคุณแค่อาจจะยังไม่ได้เคยเลือกที่จะฟังเสียงจากภายในหรือฟังเสียงของโซของคุณอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นโซของคุณอยากจะบอกกับคุณว่าไม่ว่าเมื่อไหร่เขาก็จะสื่อสารและคอยบอกคุณถึงสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อที่จะทำถึงสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง หรือ พยายามที่จะทำให้คุณนั้นกลับมา connect กับ soul ของตัวเองให้ได้นั่นเอง ไม่ว่าคุณจะพยายามใช้ความคิดเพื่อหนีความจริงมากขนาดไหน เราจะสู้เพื่อให้คุณได้ยินเสียงของเราอย่างชัดๆจริงๆสักที ว่า คุณมีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใด คุณมีความหมายและคุณไม่เคยไร้ความหมายเลยสักครั้งอย่างที่คุณคิดแล้วก็คุณเข้าใจ โซของคุณพยายามที่จะคอนเน็กกับคุณสื่อสารกับคุณติดต่อกับคุณแต่เหมือนกับคุณปิดกั้นตัวเองกับการฟังเสียงภายใน แต่โซก็ไม่เคยละความพยายาม ที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าอะไรคือความจริงภายในของคุณ ขอดูเพิ่มเติมจ้ะ โอเค และนี่ก็คือเนี่ยการที่คุณมาได้ยิน message นี้ข้อความนี้ มันเป็นสิ่งที่ soul ของคุณแบบหวังว่าคุณจะรับรู้ว่าเราพยายามจะติดต่อ พยายามจะสื่อสาร พยายามจะ connect กับคุณอยู่เสมอตลอดเวลา แต่เป็นคุณที่เลือกที่จะปฏิเสธที่จะรับฟัง เลือกที่จะฟังเสียงในหัวของคุณ เลือกที่จะฟังคนอื่น เลือกที่จะแคร์คำพูดคน แคร์สังคม แคร์ว่าคนอื่นจะมองคุณยังไง แต่ว่าจริงๆแล้วคนที่คุณควรจะแคร์มากที่สุดก็คือตัวคุณเอง และสนใจว่าคุณจะรู้สึกยังไง เวลาที่คุณตัดสินใจจะทำอะไรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรมากนอกจากการที่ถึงเวลาที่คุณจะได้ยินเสียงของตัวเองสักที เสียงภายใน ที่จะนำทางคุณให้คุณได้รับรู้ว่าคุณจะต้องไปทางไหนและเลือกสิ่งใดให้กับชีวิตของคุณ ทีนี้มาดูคำแนะนำจาก Soul ของคุณถึงคุณกันนะ คำแนะนำคือเลิกทะเลาะกับตัวเองได้แล้ว เลิกเอาความคิดมาช่วยแก้ปัญหา เพราะมันสุดท้ายมันก็ยุ่งยากกว่าเดิม แล้วมันก็ทำให้คุณหนักแล้วก็เหนื่อย แล้วมันทำให้คุณจะต้องแบกอะไรก็ไม่รู้ที่คุณไม่จำเป็นต้องแบก แล้วคุณควรที่จะปลดปล่อยสิ่งต่างๆออกไป แล้วก็กลับมาฟังเสียงภายในใจเพียงอย่างเดียว คำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจ อยู่กับความสงบ อยู่กับ โลกส่วนตัว อยู่กับภายใน แล้วก็ใช้ความคิดให้น้อยลง หรือว่าไม่ใช้เลย จริงๆ จริงๆแล้วความคิดที่ดีที่สุดคือไม่คิดอะไรเลย แต่คุณทำไม่ค่อยได้ เพราะคุณชอบคิดตลอดเวลา จริงๆแล้วมนุษย์ก็คิดตลอดเวลา แต่คนที่เลือกไพ่ใบที่3 คุณคิดเยอะกว่าคนทั่วไป เพราะคุณแคร์ทุกๆคน ยกเว้น ตัวเอง ถ้าคุณบอกว่าคุณแคร์ตัวเอง soul ของคุณก็พยายามจะบอกคุณว่าถ้าคุณแคร์ตัวเองจริงๆ แล้วคุณทุกข์เรื่องอะไร ใช่ไหม มาดูกันเพิ่มเติมนะคะ ว่า soul ของคุณอยากบอกอะไรไม่ใช่อยากบอกอะไร ข้อความจาก soul ถึงคุณ sensitivity and strength โอ้ มันเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับไพ่ใบเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะคุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด แล้วคุณมีความสามารถมากกว่าที่คุณคิดเนาะ จริงๆ มันมีสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในตัวคุณทั้งอ่อนโยนและแข็งแกร่ง ทั้งดีงามและมืดบอด ทั้งขาวและดำ ทั้งหยินและหยางอยู่ในตัวของคุณเอง แต่คุณไม่ได้ใช้ทั้งสองอย่างอย่างเท่าเทียมในการที่คุณจะดำเนินชีวิตของคุณ มันเลยทำให้คุณติดกับอะไรบางอย่าง สถานการณ์บางอย่าง บางคน บางสิ่ง บางเรื่อง ที่ขัดขวางคุณต่อการคอนเน็กกับตัวตนภายใน เนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่แบบ หัวกับใจไม่ตรงกัน ไม่ได้ทำงานสอดคล้องกัน มันแยกกัน ใจของคุณนั้นเบาบางดั่งขนนก แต่ความคิดของคุณนั้นกลับแข็งแกร่งดังหินผา แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนมันได้ง่ายๆด้วย เพราะคนเดียวที่จะเปลี่ยนความคิดของคุณก็คือตัวคุณเอง และคุณจะต้องฟังเสียงภายในใจของคุณเท่านั้น คุณถึงจะรู้ว่า คุณควรจะ พูดกับตัวเองยังไง รู้สึกกับตัวเองยังไง และคิดและเชื่ออะไรยังไง เพื่อให้ท้ายที่สุดแล้วมันออกมาดีสำหรับตัวคุณและคนรอบตัวเนาะ โอเค ขอดูหน่อยนะคะ โซของคุณปรารถนาที่จะได้เชื่อมโยงกับคุณ และนำพาคุณไปสู่ความสุขที่แท้จริงในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณขาดในตอนนี้เลยคือการ connect กับ soul ของตัวเอง กับจิตวิญญาณของตัวเอง ซึ่งวิธีที่จะ connect กับ soul ของตัวเองได้แบบง่ายที่สุดเลยคือคุณลองไม่คิดอะไรเลย แล้วให้ความรู้สึกนั้นเป็นสิ่งที่บอก ถึง ข้อความที่คุณควรจะได้ยิน ซึ่งมันอาจจะมาในรูปแบบของความภาพในหัว ใช้คำนี้นะ ภาพในหัว ความรู้สึกภายในใจ หรือแม้กระทั่งคำสั้นๆบางคำที่จะต้องบ่งบอกถึงความรัก ความอบอุ่น ความเมตตา แล้วก็ความหวังดี ถึงคุณนั่นเอง ก็น่าจะครบถ้วนแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 3 ค่ะ ฟังแล้วชอบแล้วใช่ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Super Thanks ให้กับช่องของเตยด้วยนะ